สวัสดีครับค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ AESchool วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับกริยาช่วย modal verbs ได้แก่ would ฉันจะทำ should ฉันควรจะทำ และ must ฉันต้องทำ ครับค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการแสดงความต้องการภาระหน้าที่และคำแนะนำ Would หมายถึงอะไรและใช้ยังไง Would เป็นกริยาช่วยที่เราใช้พูดถึงความต้องการความตั้งใจและสถานการณ์สมมติเราแปลว่า ฉันอยาก คุณจะไป หรือเขาจะช่วยคุณ มาดูตัวอย่างกันครับค่ะ I would like a coffee ฉันอยากได้กาแฟสักแก้ว I would like a coffee. Would you like a coffee? ที่นี่เราจะเห็นว่าเราสามารถใช้ would เพื่อพูดถึงสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบได้ You would go for a picnic, but the weather is bad. คุณจะไปปิกนิกแต่สภาพอากาศไม่ดี You would go for a picnic. Would you go for a picnic? He would help you gladly. เขาจะช่วยคุณด้วยความยินดี He would help you. Would he help me? ไปต่อกันที่กริยาช่วย Should เราใช้ should เมื่อต้องการให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะ ซึ่งไม่ใช่ข้อบังคับ ตัวอย่างเช่น You should eat more vegetables. คุณควรกินผักให้มากขึ้น You shouldn't eat more vegetables. Should you eat more vegetables? He should go to the doctor. เขาควรไปหาหมอครับ He shouldn't go to the doctor. Should he go to the doctor? We should study more. พวกเราควรเรียนให้มากขึ้น We shouldn't study more. Should we study more? Should มีความหมายเทียบเท่ากับ ควร ในภาษาไทย และ must ซึ่งเราใช้สำหรับข้อบังคับความจำเป็นและกฎระเบียบที่เข้มงวด ความแตกต่างหลักระหว่าง must กับ should คือ should จะเป็นเหมือนคำแนะนำมากกว่าในขณะที่ must แสดงว่าจำเป็นต้องทำสิ่งนั้นอย่างเคร่งครัด ลองมาดูตัวอย่างกัน You must wear a seatbelt. คุณต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำธรรมดา แต่เป็นกฎจราจรที่บังคับใช้จริง You must not wear a seatbelt. Students must do their homework. นักเรียนต้องทำการบ้านของตัวเอง Students must not do their homework. Must students do their homework? We must be on time. เราต้องตรงต่อเวลา We must not be on time. Must we be on time? และเรายังมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ ด้วย Must มีความหมายเทียบเท่ากับ have to ความแตกต่างหลักคือ must ใช้แสดงถึงข้อบังคับที่ผู้พูดเป็นผู้กำหนด หรือเป็นกฎที่เข้มงวดในขณะที่ have to ใช้สำหรับข้อบังคับทั่วไปที่ถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอก ตัวอย่างเช่น You must be quiet in the library. คุณต้องเงียบในห้องสมุด ผู้พูดย้ำถึงกฎข้อนี้ You have to be quiet in the library. คุณต้องเงียบในห้องสมุด นี่เป็นกฎทั่วไปสำหรับทุกคน Must ไม่สามารถใช้ในอดีตได้ ดังนั้นในกรณีนี้เราจะใช้ had to เพื่อแสดงถึงความจำเป็น เราไม่พูดว่า I must stay indoors แต่เราพูดว่า I had to stay indoors for one week when I was ill ฉันต้องอยู่แต่ในบ้านหนึ่งสัปดาห์ตอนที่ฉันป่วย ดังนั้นมาทำความแตกต่างระหว่าง would, should และ must กัน เราใช้ would เมื่อเราต้องการแสดงความตั้งใจความปรารถนาหรือความชอบบางอย่าง Should เราใช้สำหรับให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะส่วน must ใช้เพื่อแสดงถึงความจำเป็นหรือข้อบังคับในการทำบางสิ่ง อย่าลืมเรียนบทเรียนฉบับเต็มที่ AESchool เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มพูนคำศัพท์ของคุณและทำแบบฝึกหัดที่เตรียมไว้